สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ป้าบาสจะมาให้น้องบีมสอนเล่นเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า
เกมจำลองการตกปลา
ป๋าเล่นไม่เป็นนะ แต่ป๋าจะมาดูบีมเล่น แล้วให้บีมสอนว่าเล่นยังไง วิ map นี้เป็นภาษาไทยเหรอ
ค่ะ
โอ้ ใครเนี่ย คุณลอนนี่เขาชื่อคุณลอนนี่เดี๋ยวให้บีมมึงเข้ามาทำไมผมจะมาตกปลาครับผมขอตกปลาหน่อยได้ไหม
เขาสอนวิธีการตกปลา
แปลสิแปลสิ
เราไม่เป็น
เอาเร็วๆอย่าคุยนานเสียเวลาผมจะไปตกปลาแล้วคุณลอนนี่เอาเบ็ดมาให้ผม
ได้ไปแล้ว
อ๋อได้เบ็ดมาแล้วไปบ่อปลาไปบ่อปลา
โอ้ทำไมสวยจังอะแมป
ใช่เหมือนทะเลเลยอะนี่น้ำทะเลหรือน้ำจืดเนี่ย
น้ำทะเลมั้ง
จริงเหรอ ไปเลยเราไปตกปลากัน อุ้ย ไม่เวี่ยงไปไกลยังอะ ไม่มีปลา
ได้แล้ว
อ้าวได้แล้วเหรอไหนไหนปลาไหนขอดูปลาหน่อย โอ้ได้ปลาแล้วปลานี้มีชื่อว่าปลาผีเสื้อ
และผีเสื้อ
ปลาผีเสื้อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นกกระจิบ
นี่ไงปลาผีเสื้อนกกระจิบ ตกอีกตกอีก นี่สุดยอดอะตกปลาได้ด้วยอะ เลี้ยงไว้ให้อยู่แถบเขียวใช่ป่ะ
อือฮึ
ถ้าเกินแถบเขียวคือปลาหลุด
ใช่
ได้แล้วปลาเลยครับขอดูหน่อย
ปลาผีเสื้อนกกระจิบ
เปลี่ยนที่มั่งเพื่อได้ปลาชนิดอื่น ตรงนี้ได้แต่ปลาผีเสื้อ ดูซิตรงนี้จะมีปลาอะไรครับ
มีอะไรมีอะไร
ตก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  วิปลาอะไรดูสิ ปลาฉลามเหรอ ปลาเทราโอ้ไม่ตัวเล็กจังอะปล่อยดิปล่อยไปไม่เอาตัวเล็กเกิน
ปล่อยไม่ได้อะ
อ้าวทำไมอะไปไหนอะไปไหนอะ
ไปหาที่จุดสีเหลือง
อ๋อ จุดสีเหลือง อีก60กว่าเมตร ก็เข้าไปบ้านหาตาลุงคนนั้นเหมือนเดิมไหมเหรอ
ใช่
ลุงผมได้ปลามาแล้ว3ตัวผมต้องทำยังไงต่อ
โอเค
เปิดเร็ว
จากนั้นเราก็ไปขายปลากัน
ไปไขปลาไปไขปลา ว้าวแมปนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน
ขายทั้งหมด
อุ้ยได้เงินด้วยอ่ะอ๋อเป็นไกด์ไลน์ให้เรานะจุดเหลืองๆใช่ไหม
ไปไหนบ้างนี่ ต้องไปไหนบ้างเนี่ย
ไปไกลที่สุดก่อน6นะ50กว่าเมตรเลยนะไปสิ
เรามาซื้ออาวุธที่ฟิน
เสือวุฒเหรอเด็กคาร์ด ให้ผมทำอะไรต่อไปบอกมาเลยครับ วิได้อะไรมาเนี่ย
ได้หอก
จริงเหรอ
ได้อาวุธ
สุดยอดเลย ได้อาวุธด้วย
ปลาได้ด้วยนี่
อ้าว
ตกปลา
ตกปลาเหรอ
ไปซื้อเรือกันต่อดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กระโดดข้ามมาได้ไง
ไม่รู้
โอ้โหวันนี้เลี้ยงแบบเร็วมาก
เหรอ
เปลี่ยนเบ็ดไม่ได้ต้องซื้อ เฮ้ย
ปลาอะไรปลาอะไร
เฮ้ย
วิปลาดาบวินี่เจ๋ว
ปลาดาบเลเวล 3เลย
อย่างเท่เลย อย่างเท่เลย
ว่าแล้วทำไมสีขาวๆมันเลื่อนเร็ว
อืม
อันนี้ปลาใหญ่แน่เลย
อืมใช่ โอ้ดึงแรงดึงแรง
อะไรอ่ะ
อุ้ยดูสิปลาอะไรโอ้ปลาทูน่าคีบน้ำเงิน ไปขายไปขายไปขายให้ตาลุงคนนั้นเร็ว ขายปลาหน่อยครับผมตกปลามาได้เยอะเลยผมขายหน่อยโอ้เรามีเงินแล้ว
ถ้าเราตกปลาครบ12อันก็คือเราจะได้เงินเยอะกว่านี้
จริงเหรอ มาตอนนี้เราเปลี่ยน map แล้วครับเราอยู่ map อะไรครับ
ไลโทเปีย
ไลโทเปียว้าว ตอนนี้เราเล่นดนตรีอยู่ครับโอ้โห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 ไป scratch แผ่นมั้ง scratch แผ่น scratch แผ่น scratch แผ่น
สแคตแผ่นตีแล้วเสร็จตีกลองต่อ
โจะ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 คลิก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 โอ้โหโห scratch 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 อ่ะตีกลองตีกลอง ตีกลอง ตะจึงตะจึง จึงตะจึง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 โอ้สุดยอดมากเลยอะบีม โอ้ชุดดีเท่มากเลยครับว้าวปีศาจดำ ไปให้อาหารสัตว์ขี่ม้าไปให้อาหารสัตว์ ว้าวเข้าไปเลย ไปหาคิงคอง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 โอ้โหควบม้าอย่างเท่อย่างเท่ จ้าจ้าจ้า
ข้าคือปีศาจดำ
ปีศาจดำไปให้อาหารคิงคอง
กระโดดข้ามรั้ว
โอ้โหเจอแล้วคิงคองคิงคองกินกล้วยเร็ว จู้ อีก ไปหาแพนด้าไปหาแพนด้า โอ้โอ้โอ้เจอแล้วแพนด้าโอ้แพนด้านอนหลับ โอ้แพนด้านอนหลับแพนด้านอนหลับ เอาไปไหนอะ
หาไปกินน้ำ
อ๋อกินนมกินนม อ๋อนี่ที่กินนมเขาใช่ไหม
ฮะ
โอ้แพนด้ากินนมแพนด้ากินนม
กินนมเสร็จพาไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ โอ้โหแช่น้ำเย็นสบาย อาบน้ำไปไหนต่อดีเอาแพนด้าไปทำอะไรต่อ
เอาไป คุกกิ้ง
นอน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  นอนในบ้านนอนในบ้าน
เช็ดตัวเสร็จ แล้วก็พาน้องมาเล่น
โอ้โห น้องเล่น เล่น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 มาโยกเล่นมาโยก
ได้เวลากินอาหารแล้ว
ได้เวลากินอาหาร
ก็พามากินต้นไม้ไผ่
โอ้โห มาตรงนี้กินไม้ไผ่
ได้เวลาเข้านอนแล้ว
เขานอนสิ หลับแล้วไปเอามาทุกตัวเลยสิอยู่ตรงกลางนั่นน่ะเขานอนเขานอน หลับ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 ครบแล้ว
วี วี ไปขับหุ่นยนต์กัน
ไปขับหุ่นยนต์เราจะไปขับหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ไหนไปซิไปขับหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ ไหนหุ่นยนต์อยู่ไหน โอ้ทำไมด่านนี้มันช่างสวยงามเหลือเกินบีม
เรา
เปลี่ยนสีหุ่นยนต์สิ
เอาสีนี้ดีไหมไหนลองดูสิมามี่จะเปลี่ยนให้หมดทุกตัวดูซิว่าสีไหนถูกใจ
เหรอ โอ้อันนี้แหละสวยดีสีหวานแหวว
สีนี้ แต่ว่าน้องบิมมันคิดว่าไม่สวย
งั้นเปลี่ยนสีที่สวย
อันนี้
โอ้ถอยมาห่างๆหน่อยมองไม่เห็น โอ้อันนี้แหละเท่ดีเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์ขึ้นไปเลย
ไหนลองสีฟ้า สีฟ้า โอ้
โอ้สีฟ้านี่ก็เท่นะเป็นลายสีเขียว โอ้
สีดำดูสิ
สีดำอะสีดำก็มืดอะดิ
อันนี้แหละ
อ่ะไปขึ้นเร็ว
ขึ้นยังไงอะ
ขึ้นหุ่นยนต์ขึ้นหุ่นยนต์ชักใยชักใย
รู้แหละ
ชักใยไปขึ้นไป
นี่
นั่นแหละชักใยขึ้นไปขึ้นไปขี่ ไปแล้ว
ถือดาบด้วยตรงนี้
โอ้เท่ไปเลยถือดาบด้วย ตุ้ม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  ไปดูเฮลิคอปเตอร์ทางซ้ายมือก่อนเมื่อกี้ป้าเห็นเฮลิคอปเตอร์มันจะสามารถขึ้นไปได้ไหม เราขี่หุ่นยนต์ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาขับเฮลิคอปเตอร์อ้าว
อะไรอ่ะอันเนี้ยใคร
ไม่รู้
ฮะอะไรอ่ะ
ของเก็บของเก็บของ
ดูหุ่นยนต์หน้าเราดิ
ขึ้นบังคับเฮลิคอปเตอร์ได้ไหม
ไหนลอง
ไม่มีเครื่องหมายดอกจันเอ้ยเครื่องหมายตกใจ
เฮ้ย
อุ้ยเข้าได้อ่ะ
เอ้ย
โอ้โหยังเท่ เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจให้ทั่วบีม โอ้มีบอลลูนด้วยระวังระวังระวังพัดบอลลูนขาด ว้าว เจ๋วอ่ะดูซิรอบๆแผนที่นี้มีอะไรบ้างอุ้ย
ทะเล
มีทะเลด้วย ว้าว เอาแล้วครับหาหุ่นยนต์ไม่เจอ งงแล้วงงแล้วอ้าวมันกลับมาที่เดิมเองงั้นมาจอดลงหุ่นยนต์
เราจะพาหุ่นยนต์ไปสถานีบิน
ไป สถานีบิน อยู่ใกล้ๆกันแหละ เลยมาแล้ว
นี่ศูนย์กีฬา
ตอนนี้เรากำลังจะขี่ม้าไปสนามบินนะครับ
หน้าปีศาจดำดุมาก
เหรอ เราจะบินไปไหนดีเนี่ย ไม่มีใครเลยสนามบินเนี่ย
เอามาคิด
อ๋อซื้อตั๋วเหรอ
ใช่ซื้อตั๋วขึ้นเครื่องบิน สแกนรูด
เร็ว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 เดี๋ยวเครื่อง
ซื้อของ
บินออกไม่ทัน
น่าจะเป็นแค่นี้แหละ
ไปไปไปเอากระเป๋าไปด้วยขึ้นเครื่องบินถ้าไม่มีกระเป๋าขึ้นไม่ได้เหรอ
ใช่
อ๋อ โหไปแล้วครับ ไปขึ้นเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ จบเกมแล้วเพราะว่าตาลาย
เครื่องบินยังไม่มาหรอ
ต้องไปรอเครื่องบินอีกเหรอ
ต้องรอเครื่องบินอีก
ไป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 โอ้โหเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว เดินเร็วครับเดินเร็วครับ
รอเครื่องบินตรงนี้แหละ
รอเครื่องบิน แล้วเราจะรู้ได้ไงเมื่อไหร่เครื่องบินจะมา
ดูแป๊บว่าเครื่องบินอีกกี่นาทีถึงจะมา
อ๋อโหลงไปอีก ไหนดูสิ
ขึ้นเครื่องใน
2 นาที
ใช่2 นาที
ตีไป3 นาที รอก็รอใกล้ถึง ค่อยไป
แต่งตัวรอเครื่องบินขึ้นเฮ้ย
เอาเครื่องบิน
แจ็คโอเลนเทิล
บีมเครื่องบินจะมาแล้วเร็วๆ
โนโนโน
ไปเร็ว
เฮ้ยรีบหาบัตรก่อน
เร็ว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 เครื่องบินจะมาแล้ว โปรดใช้บอร์ดตั้ง password อะไรอะ เอางานงอกแล้วตกเครื่องแน่ ตกเครื่องตกเครื่องแน่อีก12 วินาที ไม่ได้ ฉันนั่นเองฉัน ตกเครื่องบิน ตกเครื่องบิน
รีบไป
ปั่นจักรยานไปไหน ดูดิจะไปขึ้นเครื่องทันไหม
ขี่จัก รยาน
เร็วเร็วเร็วขึ้นเครื่องให้ทัน
อีกโอ้
ทันไหมเอาไปแล้ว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 8 7 6 5 4 3ทันปะ
ไม่ทัน
เงียว
นี่
ตกเครื่องบิน
นี่
โอเคไม่เป็นไร ป๋าดูน้องบีมเล่นเกมตาลายแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่กับเกม Roblox นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย